มาค่ะแม่แม่พี่ๆมาเลยใครรอข่าวเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ มากองรวมกันตรงนี้ค่ะเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ
เตรียมจดเตรียมจด
ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนะคะ เริ่มแล้วค่ะสำหรับงานรำลึกครบรอบ 4 ปีการจากไปของพ่อศรเพชร ศรสุพรรณฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ดค่ะ
เออ
บอกเลยคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยคืนแรกโอ้โห คนเพียบ
มาเต็ม
คนเพียบจริงๆนะคะ เรียกว่าทางครอบครัวเนี่ยจัดเต็มจัดหนักมหกรรมคอนเสิร์ตนะคะ ที่ 3 โรงเรียนวัดกลางบ้านดอนอู่ทอง สุพรรณบุรีเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศคึกครื้นคึกคักมากค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถวนั้นมารอศิลปินแบบโชว์แบบเพียบเพียบเพียบแต่ละคนนะคุณผู้ชมดูสิคะ
โอ้โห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 
เสื้อผ้าโอ้เด้งอันนี้ โบซุปเปอร์วาเลนไทน์โอ้เอวหักแล้วนะคะ
เอ อ
แต่ละคนจัดเต็มจัดหนักขนทัพศิลปินมาลำลึกถึงพ่อศรเพชรกันเต็มไปหมดเลย
พี่
นี่พี่เสรีรุ่งสว่างโอ้ยไม่เจอตั้งนาน
สว่าง ยังหนุ่มอยู่เลยนะเนี่ย
นี่คนนี้ก็มาพี่บอลเชิญยิ้ม
โอ้โหแล้วมาปีกใหญ่ขนาดนั้นน่ะคุณบอล
มาโชว์ด้วยนะคะ
แล้วหล่อขึ้นด้วยนะเนี่ย
ใช่เขาจัดเต็มจัดหนักจริง ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นหนุ่มหล่อคนนี้เพิ่งมารายการเราไปต่อเลยเมื่อวานใช
การทัศนะพระสุพลม่โนรา
โอ้แล้วเมื่อสักครู่ที่เห็นเด้งแล้วเด้งอีกโบซูเปอร์วาเลนไทน์นี่
โบจ้าโบจ้า
ชุดนะ พอศรเพชรคงยิ้มแล้วนะเอ้ยเยโบมันเลิศเยโบมันเลิศ
เออ จ้า
รวมไปถึงคนนี้ค่ะแนนซี่ท็อปไลน์นะคะนี่คนนี้หรือว่าตรีชัยนรงค์แฟนคลับเยอะนี่ตรีอุ้ยพวงมาลัยเต็มไปหมดค่ะ เมื่อคืนเนี่ยลูกๆนะเขามาร้องเพลงของคุณพ่อด้วยนะคะ ทางด้านพี่กล้วยแขกและพี่หนุ่งหนิงค่ะถือโอกาสขอบคุณแฟนๆของพ่อศรเพชรค่ะ ที่ยังรักและคิดถึงคุณพ่อ ทั้งคู่บอกว่านะคะ อยากให้พ่อรับรู้นะคะ ลูกๆตั้งใจทำเพื่อพ่อและคิดถึงพ่อ พ่อเขาชอบความสนุกครึกครื้นนะลูกเล่ยจัดเต็มแบบนี้ค่ะและแน่นอนถึงเวลาที่แม่ๆพี่ๆรออยู่แล้วจ้ามาเลยจ้านักเรียนคนไหนแหมเป็นแม่ๆพี่ๆรับบทนักเรียน
ใช มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ โอ้โหสวดกันใหญ่
ปากกาดินสออยู่ไหนมาจดค่ะนะคะ
เออ ล้วงเลยล้วงเลย
นับไม่ถ้วนเริ่มเลยค่ะ คุณแม่พิมพาภรรยาของพ่อศรเพชรนะคะ
มา
ก่อนจะรู้นี่
อ่า
แกล้วงก่อนจะล้วงตัวเลขนะคะแกแบบหลั่งน้ำตาแล้วก็จูบไปที่ผ้าด้วยความคิดถึงเข้าใจนะคนเฒ่าคนแก่คู่ชีวิตอยู่กันมานาน
โอ้ แล้วเสร็จแล้ว
แม่พิมพามาเลย หน้าจอแล้วแม่บอกแม่พูดว่าแบบเลขนี้มันเลขในใจแม่เลย
เออสวยนะ
พากให้พากให้พากให้
สวยนะสวยนะเออ
ไปต่อกันที่บอลเชิญยิ้มคนนี้ติดปีกมาพ่อรักพ่อรัก
มา เมื่อกี้เห็นกราบมาซะอย่างดี
ลวงเลขมาเลยพ่อมาเลยเอาบ้า
เออ
ปฏิโทปฏิถัง
แล้วจะบอกว่าพี่บอลเนาะแม่นตลอดเลยนะเอิอ
จร ง อีกคนนึงละกันร้องเพลงให้พระเยอะการทัศนะมาเลยลูกมาเลย
ยังไง
เสื้อแดงอยู่มาหน่อยหน่อยลวกหน่อยอุ้ยตรงกับพี่บอล
อันเลขที่หนึ่ง หนึ่ง
ตัวแรกแล้วเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยตรงกับพี่บอลเห็นไหมล่ะแม่แคปไปเลยอุ้ยเชียร์ยิ่งกว่าเชียร์มวย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ
ปิดท้ายที่พี่เสรี รุ่งสว่างค่ะ คนนี้เลขสวยเลขดีเลขเห็นไหม
อ่า
เหมือนกับยายการอยู่นะ
กลับกันไปกลับกันมา
เอาเป็นว่าแม่แม่พี่ๆนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ถ้าไม่ทันก็ดูรีรันผ่านโซเชียลแล้วกัน แต่ที่แน่ๆงานพ่อศรเพชรมีหลายคืนเอา
เออ
ทุกคืนทุกคืนแม่แม่พี่ๆนอกจากดูโชว์แล้วนะใครไม่ทันเราจะรวบรวมสถิติกันไว้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ17 มกราคมนี้งวดต่อไปเราจะเศรษฐีแล้วล่ะค่ะเราจะไม่นั่งแบบนี้เราจะตัวลอยแล้วค่ะลอยแบบนี้เลยรวยแบบลอยอ่ะ
มงลง
จริง
จะบอกว่าข่าวนี้เลขเยอะมากเลยเก็บไม่ถูกเลยว่าจะยังไงแต่ว่าเก็บหมด
เก็บหมดแม่ต้องเก็บให้หมด
ส่วนแบบว่างานนี้เขาศิลปินเยอะใช่ไหม
ใช่
จะบอกว่าคนนี้เขาก็เพลงดังเหมือนกันเคยฟังไหม
ใครคะ ใครคะ
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม
อุ้ย
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
น้องนัท
ท่านี้ท่านี้
น้องนัทเดี๋ยวพี่บอกพี่ยิ่งยง
ยังไง
เผื่อแบบว่าพี่ยิ่งยงเป็นไรแล้วเธอเป็นเสียบแทนได้
เสียบแทนได้เลยเหรอ
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม
ต้องท่านี้เลย
เลิศ
คิดถึงคนนี้มากพี่ยิ่งยงอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาตามสื่ออยู่บ่อยๆแต่หลายคนบอกว่าคิดถึงงานแสดงมากๆเพราะว่าแกไม่รับงานแสดงมานานแล้วพี่แจ๊กกะลีนไปเจอมาล่าสุดเนี่ยบอกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปบอกว่าสอบถามมาให้เรียบร้อยแล้วพอยิ่งยงไม่รับงานละครเลยไม่รับแล้วเหรอคะวางมือหรือเปล่าอะไรเงี้ยเจ้าตัวก็บอกว่ารับลูกแต่ว่าจริงๆแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยวงการละครบ้านเราเนี่ยมันซบเซามากเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีผู้จัดท่านไหนเนี่ยสร้างละครใหม่ๆอีกเลยอีกอย่างเวลาจะสร้างละครเนี่ยมักจะใช้นักแสดงในบ้านในค่ายของตัวเองก่อนพี่ยิ่งยงเนี่ยเป็นอิสระเวลาจะติดต่อมาทีเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันแต่ไหนๆเจอพ่อแล้วก็ฝากไปถึงผู้จัดทุกท่านเลยละกันว่าถ้ามีบทไหนเหมาะกับพ่อหรือใครกำลังหานักแสดงอยู่อย่าลืมนะจ๊ะยิ่งยงยอดบัวงามหน้ามนคนนี้นี่แหละ
อืม
จริงๆละครเขาน้อยอยู่แล้วตอนนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกคนก็อยากเล่นละครนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ใช่ไม่อยากเล่นนะเพียงแต่ว่ามันลดลงพอมันลดลงเนี่ยมันทำให้งานน้อยลง แล้วก็ดาราก็จะเป็นในต้นสังกัดอะไรเงี้ยรับอยู่รับเหมือนเดิมเอาใครอยากให้ยิ่งยงมาเล่นก็โอเคจะเป็นพ่อเป็นคนขับรถก็ได้อะไรนะเป็นคนทำสวนก็ได้หมด
ไม่เขาบอกว่าจริงๆยิ่งยงรับแต่บทพระเอกอะเขาเลยไม่กล้าติดต่อ
คือก่อนหน้านี้ใช่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้รับหมดครับใครอยากจะให้ยิ่งยงไปเล่นละครไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็ได้ครับ LGBTQ นี่ก็เล่นได้เพราะว่ามันไม่ยากถึงตัวเราไม่เป็นแต่เราก็เล่นได้ไม่มีปัญหาค่ะ นักนะ
ติดตามได้แต่ว่าแม่ๆในแฟนเพจ
เหมือนจะมาเนาะ
พี่สอนโอ
มีการแบบว่า
ค่ะ
พิมพ์ตัวเลขมา
ใช่อันนี้พูดถึงในแฟนเพจนะคะแต่ว่าพี่ยิ่งยงก็สุดยอดจริงๆเช่นเดียวกับเรื่องนี้เธอ
ยังไง
น้องนัทเขาบอกว่าปี2026โลกจะแตก อ๋อขออภัย 2060 นะคะแต่เพิ่งเปิดมาใน 2026
ต้องแตกแล้วโลกต้องโลกแตก 2060 ใช่
เปิดมาได้ 6-7 วันคุณผู้ชมเอาละค่ะอย่างที่บอกไปนะคะเรามาคิดเผื่อไหมคะว่าถ้าโลกแตกเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีค่ะไปหาคำตอบกันเลยค่ะในงาน 2060 Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลกค่ะ ใครที่เป็นแฟนไทยรัฐสตูดิโอนะคะ ได้เจอคุณคุ้นเคยแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เผือกพงศธรฟาโร พี่วี แล้วก็พี่วัดจากช่องไทยรัฐสตูดิโอนะคะ เสริมทัพด้วยคุณกรณ์เคทีนะคะ สายความเชื่อแบบหลอนๆนะคะ อย่างที่เราบอกไปแล้วก็คือพ่อป่องกพลและคุณโจ้บองโก้นั่นเองค่ะ โจทย์ของทอล์กโชว์ครั้งนี้นะคะ ถ้าปี 2060 เนี่ยโลกจะแตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยพวกเราจะทำยังไงค่ะ ไปร่วมคิดร่วมถกกันได้นะคะ วันที่ 17 มกราคมนี้นะคะ ที่สยามภาวลัยพารากอนซีนีเพล็กซ์นะคะ บัตรราคาเริ่มต้นเพียงแค่นี่คุณผู้ชมขึ้นหน้าจอละ 799 บาทค่ะ ซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่เดอะคอนเสิร์ตใครไม่อยากพลาดเวทีทอล์กแห่งปี กดซื้อบัตรด่วนๆแล้วค่ะ เหลือไม่เยอะนะคะ แววว่าตอนนี้200 ใบแล้วนะเธอรีบซื้อนะคะ แล้วก็ไปเจอกัน Mothership ค่ะ
จ้า ไปกันเยอะๆนะจ๊ะบัตรราคาไม่แพงรับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะ
ใช่
ฉันจะวีนจะวีนจะวีน <laughs> วีนอะไร
เป็นอะไรนักหนาต้องวีเนี่ยเป็นอะไรนักหนา
ไม่ก็เขาบอกว่าฟิล์มธนภัทรขี้วีนอ่ะ
เธอก็เล่าข่าวแบบว่าโอ้พี่แซคฟิล์มเขาบอกว่าโดนมาว่าขี้วีน
ก็เห็นเขาชอบร้องเพลงกันก็อยากร้องบ้าง
แล้วยังไงต่อขี้วีนแล้วยังไงต่อ
ก็เนี่ยฟิล์มธนภัทรเขาบอกว่าเป็นนักแสดงขี้วีนจริงหรือเปล่าเขาบอกว่า
เขาแซวแหละมั้ง
ไม่เพราะจริงๆอ่ะช่วงหลังๆแล้วฟิล์มเขาออกมาไลฟ์สดเยอะใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าไลฟ์ออกมาแล้วเวลาพูดคุยกับแฟนคลับอาจจะแบบว่าใช้มีน้ำทรงน้ำเสียงที่แบบเป็นตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งคนก็เลยแซวเฮ้ยฟิล์มติดวีนไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ไปถามเจ้าตัวมาแล้วฟิล์มบอกว่าเฮ้ยพี่จริงๆผมชิลมากเลยเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยเลือกชมได้เลยคนชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรยังไงก็แล้วแต่ยังยืนยันที่จะเป็นตัวเองอยู่เสมอครับ
ค่ะ
ก็ไลฟ์สไตล์ของผมใครพอใจก็ดูครับใครไม่พอใจรู้สึกว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้ไม่ว่ากันครับผมก็ไม่สามารถเอาใจคนดูทุกคนได้เหมือนกันแล้วก็ถ้ารู้สึกใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าฉันไม่สามารถเอาใจเธอได้มันไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนดูครับเข้าใจได้เพราะว่าเราควรมีสิทธิ์เลือกในความสุขของตัวเอง
นี
ไม่
่